กันกับทางคุณนิกรจำนงให้เกียรติอยู่ในสายนะครับ สวัสดีครับคุณนิกรครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์ฤทธิ์ครับ
ครับขอ
เชิญครับ
ขอสิบนาทีสั้นๆ คุยกับแทนผู้ฟังคุณผู้ชมเลยนะครับ คุณนิกรครับ ตกลงแล้วแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ยากหรือง่ายตรงๆครับคุณนิกรครับ
เอ่อยากมาก
มาก
ใช้คำว่ายากถึงยากมากหรือทำไม่ได้เลย
โอ้ มัน
หมายถึงว่าครั้งนี้นะครั้งนี้
ครับครับครั้งนี้มันติดตรงไหนครับคุณนิกรเรื่องประชามติหรือเปล่า
เอ่อไม่ยากยากมากแล้วก็เอ่อไม่สำเร็จ
โอ้โห
ของครั้งนี้นะ
ครับครั้งนี้ฮะ
คือคือเอ่อคุณณรงค์ฤทธิ์ลืมอีกตำแหน่งหนึ่งของผมไปก็คือเป็นเลขานุการกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
ที่มีสองห้าหกเมื่อปีหกสาม
ครับครับคุณนิกรครับอ่า
แล้วแล้วชุดนั้นเองที่เราเสนอสองห้าหกแบบเนี้ยแบบปัจจุบันเนี้ยก็คือว่าโดยเชื่อว่าทำสองครั้ง
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ผมเป็นกรรมาธิอนุกรรมาธิการที่ศึกษาเรื่องนี้ร่วมกับวุฒิ
อนุกรรมาธิการ ครับ
แล้วก็เชื่อว่าทำสองครั้งก็ก็เสนอแล้วก็ผ่านวาระสองมาแล้วพอจะถึงวาระสามเนี่ยซึ่งจะลงคะแนนกันวันที่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมสองพันหกสิบสี่ก็ถูกร้องนะครับ
ครับ อืม ครับ
ถูกร้องลักษณะที่กำลังจะร้องนี่แหละนะครับว่าว่า
อืมลักษณะนี้
ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเป็นเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากเป็นคำวินิจฉัยศาลเดิมอีกทีหนึ่งแล้วก่อนหน้านั้นอีกทีนึงแล้วนะครับ
ครับ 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 เมื่อปีหกสี่
แล้วก็ให้วินิจฉัยและปรากฏว่าคำวินิจฉัยศาล ฉบับที่สี่ทับสองห้าหกสี่เนี่ยออกมาวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
ครับ
แล้วก็ล้มก็คือผ่านไม่ได้ แล้วก็คำวินิจฉัยอันนั้นยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน
ครับ
แล้วคำวินิจฉัยอันเนี้ยที่เป็นเหตุที่ทำให้เกิดสถานการณ์วันในวันนี้ครับก็คือว่าจะมีการ
ครับ
ยื่นร้องให้ไปวินิจฉัยคำวินิจฉัยนี้นะครับ
อืม
ว่าการกระทำการที่รับสองห้าหกมาแล้วก็ไปแก้ไขโดยไม่ทำประชามติเสียก่อนเนี่ย
ครับ
สามารถกระทำได้ไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยการผ่านในวันนี้เนี่ยกับพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าไปไม่ได้แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจะมีคนยื่นให้กลับไปตีความอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หินมากหินมาก ครับอ่ะ
ก็คือว่ายื่นศาลรัฐธรรมนูญซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับถ้าเรานับเนี่ยในในผมพูดเลยไปเลยว่าสมมติยื่นแล้วเนี่ยมันจะไปต่อยังไง
ครับ อ่ะไปต่อยังไงครับคุณนิกร
การยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวเกี่ยวกรณีแบบนี้นะครับคือต้องทำตามมาตราสองร้อยสิบวงเล็บสองนะครับก็คือมีหน้าที่จะต้องจะต้องพิจารณาละเพราะว่ามีการยื่น
ครับ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาแล้วนะครับไม่เหมือนคราวที่แล้วที่ที่ยังไม่ยื่นตอนนี้ยื่นเข้ามาแล้วท่านอาจารย์วันนอรับมาแล้วนะครับรัฐสภารับมาแล้วก็ต้องพิจารณา
ครับ อ่ะไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่ยังไม่ยื่น ครับ ครับ อืม
ยังไงก็มีหน้าที่ต้องพิจารณาวินิจฉัยแน่ครับ
ครับ
ซึ่งเวลาที่จะใช้เนี่ยเวลาตรงนี้ในข้อกำหนดของรัฐธรรมนูญข้อกำหนดรัฐธรรมนูญไม่มีแต่ว่าในของวิธีพิจารณาคดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
รัฐธรรมนูญเนี่ยท่านมี
ไม่เกินหนึ่งปี
ไม่เกินหนึ่งปี อืม
ไม่เกินหนึ่งปีแต่ว่าเราไม่เชื่อว่าอย่างนั้นคือหลักการก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องประชาชนเนี่ย
ครับ อ้าวไม่เชื่อว่าอย่างนั้น ครับ
ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นระยะเวลาเนื่องจากเรารีบเราไปเราเราค้างไว้ก่อนใช่ไหมถ้ามีการยื่นวันวันนี้นะครับหมายถึงว่ามีมติเห็นชอบแล้วยื่นวันนี้
อา ครับเราคาไว้ก่อน ครับ
ก็ต้องค้างการพิจารณาสอง สองร่างนี้ไว้ก่อน
ใช่
แล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยคุณท่านไพบูลย์กับคุณสมชายแสวงการร่วมกับสมาชิกได้ยื่นแบบเดียวที่ยื่นเป็นที่มาตรงนี้
ครับ อา ๆ ๆ
ใช้ศาลใช้เวลาหนึ่งเดือน
หนึ่ง เดือน อืม
ผมก็ประเมินว่าเดือนหนึ่งเหมือนกันเดือนก็ยังกลับมาพิจารณาทันใน
ครับ
ใน สมัยนี้นะครับก็ก็นั่นนั่นคือระยะที่กำลังรอจะเกิดขึ้นในวันนี้คือต้องมีการยื่นแน่นะครับ
ครับถ้า ถ้าถ้าพูด ครับ มีการยื่นแน่ ถ้าพูดสั้นๆง่ายๆ หมายความว่า อะ อย่างวันนี้และพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ที่วาระเรา สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
อาจจะยื่นไปก่อน พักไปก่อน แล้วก็ไปสรุปว่าตกลงทำประชามติกี่ครั้งอะไร หรือ หรือเหมือนอย่างฝั่งวุฒิสภานะครับ ท่านประธานวุฒิสภาในฐานะที่เป็นรองประธานรัฐสภาก็ทำหนังสือถึงท่านประธานรัฐสภา ท่านวันนอร์แล้ว บอกว่าขอให้ทำประชามติสามครั้งก่อน ซึ่งก็อาจจะอิงกับกับทางคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี หกสี่ หรือเปล่าครับคุณนิกร ถ้าทำประชามติจบอะไรจบ ค่อยกลับมาคุยกันใหม่ จะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ไหม
คือคือผมเองเนี่ยนะครับก็เป็นคณะกรรมการชุดที่ท่านภูมิธรรมเป็นประธานใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็มีการประชุมศึกษาเกี่ยวกับเรื่องข้อ ความเห็นต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญเราได้สรุปไปแล้วว่าสามครั้งเหมือนกัน
สามครั้งเหมือนกัน อืม
ในชุดนั้นก็สรุปว่าสามครั้งก็ก็อาจจะตรงกันแต่ความเห็นตรงนั้นเนี่ยขณะนี้กำลังเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า
ครับ
สองหรือสาม
อื
ไม่ไม่จริงๆไปถามก็สองหรือสามไม่ได้หรอก
ม เออไม่สามนะครับ
ถามแบบนั้นไม่ได้
อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ถามสามไม่ได้
คงต้องถามว่า
ครับ
ต้องทำต้องทำประชามติเสียก่อนถึงจะยื่นสองห้าหกหรือไม่ถามแบบนี้
อืมอืมอืม กว้างๆไปก่อน
ที่ไปถามตรงนั้น
ครับ
ถามสองครั้งเขาก็ตอบถูกก็ตอบว่าเออมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับมาจากประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ยกทั้งฉบับคือมีสิบห้าทับหนึ่งก็ต้อง
ครับ
ไปถามประชาชนเสียก่อน
ถามประชาชนอืม
เจ้าของรัฐธรรมนูญแล้วพอเสร็จแล้วก็ถามอีกทีแต่ส่วนที่ว่าเป็นสามครั้งตอนที่เราทำเนี่ยเราไปแก้สองห้าหก
ครับ ครับ
สองห้าหกเนี่ยกลายเป็นเป็นการกระทำที่ไม่ใช่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแต่เป็นคำการกระทำที่เกิดจากรัฐธรรมนูญสองห้าหก ด้วยตัวตัวของมาตรานี้เอง
มาตราของรัฐ อ่ามาตรานี้เองในรัฐธรรมนูญ
ก็เลยกลายเป็น หนึ่งก่อนหลังแล้วก็บวกอีกหนึ่งตรงกลางนี่ความเห็นผม
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นความเห็นเดียวกับทางวุฒิวุฒิสภาที่ส่งไปยังท่านประธานวันนอร์
อื
นะครับ
ม
ซึ่งตรงนี้เหมือนกับว่าเรา ตัดสินเราวินิจเรา เราเชื่อแบบนี้ไปแล้วแต่ขณะนี้กำลังถอยกลับไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกครั้งที่เขาจะยื่นวันนี้นะครับ
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
จะยื่นกันนะเพื่อเพื่อพิจารณาว่าต้องทำเสียก่อนหรือเปล่า
ครับ อืมถามชัดๆนะครับ
คราวที่แล้วผมก็เชื่อว่าปีหกสามเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องทำเสียก่อนเพราะว่ามาทำพร้อมกันก็ถือว่าประชาชนทราบแล้วว่าจะทำทั้งฉบับ
อืมอือฮึ
เชื่อแบบเดียวกันเนี่ยแบบปัจจุบันเนี่ยแล้วก็คว่ำครับ
ครับ ครับครับ ครับ สุดท้าย อ่ะ ผมถามแทนพี่น้องประชาชน ที่มาหรือว่าอนาคตที่เราจะมีสสรสองร้อยคนเนี่ยนะซึ่งสองร่างก็อาจจะมีความเหมือนความต่างเดี๋ยวผมค่อยมาคุยกับรีเทลคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแต่ถามคุณนิกรก่อนในความเห็นคือมันจะต้องรออีกนานไหมสักระยะประมาณเท่าไหร่มีการคาดการณ์ไหมครับจากประสบการณ์แล้วก็การคุยกันใน
เหลือ เหลือโอกาสเพียงครั้งเดียวแล้วก็คือว่าโอกาสที่ว่าเนี่ยผมผมก็ทักมาแล้วว่าให้ไปตามนั้นก็คือหนึ่ง
กรรมาธิการ ครั้งเดียวแล้ว ครับ
ต้องรอให้ครบร้อยแปดสิบวันจากประชามติเสียก่อนเพราะขณะนี้สมมติทำตอนนี้สมมติผ่านวันนี้
ครับ
ไปทำประชามติแบบกฎหมายเก่าสองสองชั้น
อืม
ไม่ผ่านหรอก
ไม่ผ่าน <laughs> ครับ
หรือถ้าถ้าถ้าผ่านหมายถึงถ้าผ่านวันนี้พิจารณาสองห้าหกเสร็จสมมติว่าผ่านนะซึ่งซึ่ง
ครับ อืม ครับ
ผมเห็นว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ถ้าผ่านไปก็จะไปเจอ ประชามติแบบเก่าเพราะเป็นกฎหมายเก่าเอาเราเริ่มพูดกันเพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่าหนึ่ง ต้องรอให้ครบร้อยแปดสิบวันก่อนการทำประชามติตรงนั้นเนี่ย
ครับ
เมื่อครบร้อยแปดสิบวันซึ่งจะครบเอ่อวันประมาณเดือนกรกฎานะครับซึ่งจะต้องทำประชามติครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าการทำประชามตินี้เป็นการแก้ปัญหาเรื่องประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เพราะประชาชนเห็นด้วยกันเป็นส่วนมากเนี่ยครับทางวุฒิสมาชิกเขาก็ผ่านได้เองไงหกสิบเจ็ดเสียง
ครับ อืม อ่าครับ
เพราะประชาชนจะเอาด้วยถูกไหม
อืมอืม
น้ำหนักของประชาชนจะมากกว่าไอ้นั่นมันเป็นไม่ใช่ด้วยเชิงกฎหมายแต่เป็นเชิงการเมืองแล้วต่อจากนั้นเนี่ยร่างที่จะเข้าสองห้าหกณขณะนั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ต้องเป็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้น
เท่านั้น
เป็นร่างของพรรคการเมืองไม่ได้เหมือนปัญหาที่มีก็
อืมอืมอืม
เอ่อเอ่อแต่ละแต่ละคนก็จะยึดถือคล้ายๆว่า
ครับก็จะหลายร่าง
แบบนั้นน่ะต้องมาปรับจูนกันใหม่แล้วก็เป็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลจะได้ช่วยกันรักษาและช่วยกันสนับสนุนเพราะเป็นนโยบายของรัฐบาลเหมือนกัน
อ่าครับ ครับครับครับ
นะครับแล้วอันนั้นน่ะถึงจะทันสสรแต่ว่าทันก็แค่เลือกสสรเท่านั้นเองนะ
อืม ครับ
นะครับและมีโอกาสครั้งเดียวถ้าเกิดพลาดในต้นปีที่จะถึงเนี้ย
แค่เริ่ม
มีสสรก็ไม่ทันแล้วรัฐสภาชุดนี้
จะไม่ทันอีกแล้วโอ้โหอ่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
จบ เริ่มเริ่มต้นใหม่ครับ
ครับเดี๋ยววันนี้รอดูติดตามสถานการณ์กันเช้านี้ด้วยระยะเวลาสั้นๆนะครับผมมีแขกสองท่านต้องขอบคุณคุณนิกรมากๆนะครับคุยกันก่อนเดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวตามต่อพูดคุยกับคุณนิกรอีกครั้งหนึ่งนะครับเช้านี้ขอบพระคุณมากครับคุณนิกรครับสวัสดีครับ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ